ครับเพื่อนๆทักทายยามเช้าครับ เออ หนาวครับเพิ่งมาถึงเพื่อนๆนะครับไปดูหน้างานกันครับวันนี้เช้านะครับหน้างานวันนี้ก็จะมีตัวรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้า หนึ่งคันนะครับอ่าคันนี้น้องรับผิดชอบนะครับแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับหนึ่งคันนะครับคันนี้ผมรับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็แมคโครทำเครื่องนะครับแล้วก็ แอล สี่สิบห้า เปลี่ยนหน้าสี่หน้าเครื่อง นะครับไอตัวแมคโครนี้เป็นตัว ยู อ่า สามสิบห้า นะครับเพื่อนนะครับอ่าทางทีมงานก็ได้รื้อเครื่องแล้วนะครับก็เคสนี้นะครับแปลกนะครับไม่ใช่แปลกนะนะครับปกติอ่า อ่าแมคโครเนี่ยอาการที่จะเจอส่วนใหญ่นะนะครับก็คือจะเป็นน้ำแห้งนะครับน้ำแห้งแล้วเครื่องอ่าก็มีปัญหานะครับแล้วถึงจะได้ทำเครื่องจากที่เคยเจอเลยนะครับแต่เคสนี้นะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับซึ่ง จากที่ผมทำงานมาเนี่ยน้ำมันเครื่องแห้งแล้วเครื่องน็อกอ่ะแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ได้ทำเครื่องจริงๆก็จะมี รถคว่ำนะครับน้ำแห้งนะครับเนี่ยจะได้ทำทำทำเครื่องจะมีสองสาเหตุหลักๆประมาณนี้ครับแต่เคสนี้จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผมไม่แน่ใจว่า บางทีเราไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่องเนาะนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมผมไม่ค่อยได้เจอนะครับนี่ นะก็รื้อออกมานะครับตัวนี้นะนะครับส่วนตัวนี้ เอ็ม เจ็ด นะครับกำลัง อ่า ผมเมื่อวานก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เซตนะครับยกขึ้นได้ปกตินะครับแต่ต้องรอเดี๋ยวตั้งระยะค่ามาตรฐานอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือจะตั้งระยะข้างในมันจะตั้งระยะ A ระยะ B ระยะ C หมดแล้วนะครับก็เหลือจะตั้งตัวกลไกข้างนอกนะครับจะเป็นตัว draft control นะครับแล้วก็จะเป็นตัวการส่งสัญญาณนะครับก็จะตั้งโดยการที่ว่าเราเอาน้ำหนักเข้าไปนะครับถ่วงนะครับแล้วก็ตั้งให้มันดีดนะครับก็จะมีกระบวนการการตั้งอยู่นะครับ อยู่ในมีวิธีนะครับส่วนตัวนี้ของน้องก็กำลังไล่ประกอบนะครับเมื่อวานเบิกตัวซีนอ่าตัว ไอชุดเฟืองนะครับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับที่ว่า สามพัน กว่าบาทที่มันรูดนะนะครับที่ว่าที่ปรึกษาแกดูให้อ่าเฟืองตัวเล็กๆนะครับเท่าเท่าเท่ากำปั้นเนี่ยครับเท่าเท่ามือผมเนี่ย สามพัน นะครับประมาณ สามพันสองร้อย นะนะครับราคาสูงมากๆนะครับเพื่อน ก็ นะส่วนตัวคานไดหมูนะครับก็ไปเอาไปลงกลึงนะครับเมื่อวานจะแมนเอามาแล้วบอกพี่ ไอ้คานยังเนาะครับก็ยังเอาไปลงกลึงนะครับเดี๋ยวรอดูว่าผลงานของลงกลึงเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเมื่อนะครับคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับผม